สวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 เมษายนครับเราอยู่ที่วัดนวลจันทร์ใกล้วันสงกรานต์แล้วนะครับ ภารกิจของเรายังดำเนินต่อไปคือการปิดทองพระพุทธรูปที่วัดนวลจันทร์ให้หมดนะครับ วันนี้พระห้าพี่น้องก็สมบูรณ์ไปแล้ว3 องค์ เหลือ2 องค์ที่จะต้องปิดก็คือพระวัดปานแหลมครับ กับแก้ไขหลวงพ่อโสธรครับตรงนั้นเสร็จแล้ววันนี้เรามี แขกพิเศษมา
เที่ยงด้วย
2 ท่าน ประเด็นสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
คุณสมมาตรและคุณเริงฤทธิ์
สวัสดีกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
แล้วอีกน้อง
ครับ
ทางช่องพุทธรักษา
ช่องอะไร เด็ก
ห้องอะไรอ่ะ
เด็กต้องพระเด็กต้องพระ
ช่องพระ เด็กช่องพระ
อ๋อเด็กช่องพระ
เด็กซ่องพระ
เด็กต้องพระนะ
เด็กซ่องพระ
เด็กช่องพระ
วันนี้ทั้งคู่มาจะมามอบตะเกียงนี้ตะเกียงเสา
มอบตะเกียงเขาบอกว่าจะทำให้เราอะไรนะ สว่างไสว ใช่ไหม
เพราะว่าจริงๆเราสองคนก็หลงทางมาเยอะ
มืดเหรอ
มันมืด มันมืดมาเยอะคราวนี้เราก็คลำไปมองไม่เห็นคราวนี้เราต้องการแสง
จะพูดเข้าทางเขา
ประโยคคนนี้เขาสะดุ้งมากกว่านะ
สว่าง ทำไมอ่ะ
เขามืดมืดเลยนะมันมืดไม่มืดธรรมดา
อุ้ยเอาอีกแล้วเนี่ยคุณชอบไปรู้ประวัติเขาอ่ะ
มืดมืดเลย
เนี่ยคุณ
เนี่ยดูหน้าคนนี้ก็ดี
หน้ามืดบ่อย
เมื่อมืดมืดเลย
เนี่ยไอเนี่ยมันรู้ดีกว่าเพื่อน
อันนี้รู้ดีกว่าเพื่อน
เมื่อก่อนไปผับไหนถ้าเปียกเล็กอยู่ข้างหน้าเนี่ยอย่าไปเลย
อย่าเข้า
ทั้งผู้หญิงทั้งหมดในนั้นอ่ะไม่มีสิทธิ์แล้ว
โอ้ให้จบเลยอ่ะโอ้ยประวัติ
เมื่อก่อนอย่าว่าเมื่อก่อนสี่
กี่ปีละพูด กี่ปีละ
สาม
ขอโทษนะฮะนี่รายการอะไรเด็กสร้างบ้านหรือเด็กสร้างเรื่องฮะ
เออ
อันนี้เด็กสร้างเรื่องแล้วเนี่ย
เนี่ยข้างหลังเป็นพระนะเนี่ย
ครอบครัวเราฉายเป็นงานของเรา
วันนี้เขามาถวายของโถเขามาทำบุญค่ะมาถวาย
เอามาทำบุญใช่ไหมมาทำบุญ
ตะเกียงค่ะแล้วก็มาช่วยปิดทองใช่ไหม
ตะเกียง เสา วันอังคารวันเกิดที่วันอังคาร
วันอังคารเพราะเขาสองคนเนี่ย
เอาที่
คือคุณวิลลี่กับคุณสมมาตรเนี่ยเขาเกิดเดือนเดียวกันและใกล้กันเขาก็เลยชวนกันมาทำบุญวันเกิด
อ๋อวิลลี่เกิดวันไหน
ผมเกิดวันเสาร์ครับ
ไม่ใช่วันที่
ผมเกิดวันที่4 เมษายนค่รับ
สี
อ๋อ
พี่เปียกเกิด 5
คุณเกิดวันที่ไหนฮะ
วันที่5 เมษายนครับ
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลย
อ๋อ
ทำไมครับ
ครับหญิงหยางอยู่ด้วยกัน
โอ้
มีขาวมีดำดู
ย นี่
เออใส่ขาวใส่ดำมันด้วยนะ
สิ โอ้
ไหนสิครับ
เกิดติดกันครับ
ตอนนี้พี่ต้องใส่สีดำ
ทำไม
วิลลี่ต้องใส่สีขาว
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็มอบเรื่องอย่างนี้ตลอด
เดี๋ยวนี้กูขาวแล้วไอ้นี่มันเพิ่งจะเริ่มดำ
เริ่มดำ
เดี๋ยวเรามา ดูตะเกียงกันดูตะเกียงกัน ดูตะเกียงกันนะครับ
จำไม่ได้
นี่ครับตะเกี
มานี่มีน้องวันนี้ก็มาร่วมด้วย
ยงสองเสาครับนี่ ใคร
ก็มีน้องๆหลายคน
อ๋อมาร่วมด้วยมาร่วมด้วยสาธุสาธุสาธุ
อยากสว่างคนเดียว สว่างให้ทุกคน
จริงๆเขาบอกแล้ว
เราตะเกียงตั้งตรงนี้
ไหนนะ
จริงๆเขาบอกว่าการทำบุญเนี่ยค่ะเราไม่ควรทำเอาบุญไว้ที่ตัวเองคนเดียวเราควรจะแบ่งปันกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบ่งปันกันมา
ใช่ใช่แต่ต้องแบ่งกัน ดีมากสาธุเลยสาธุเลย
ไม่งั้นเราจะสว่างคนเดียวคนอื่นจะมืดแล้วก็รู้
ไม่บุญจะเต็มเร็วไง คุณเติมแล้วก็ไปเร็ว
แล้วดูอย่างเราเนี่ยพอเรามาถึงปุ๊บเราก็เอาตะเกียงเพื่อแสงสว่างมา
จริงว่าวะ
อ่า
ถวายของใหม่
อ่า
แล้วคุณดูของเก่าครับเราก็บังคับให้เด็กๆ เอาออกไปข้างนอกคุณดูครับอภิสิทธิ์ชนเนี่ยดาราเป็นเงี้ยดูคุณดูเด็กๆไม่ก็กวาดกันอุตลุดวุ่นวาย
เราไม่แตะ
เราไม่แตะ
ให้เขาแตะเขา
เราแต่ของใหม่
นี่เราแตะแต่ของใหม่
นี่นะครับ เป็นกลุ่มครอบครัวครับนี่ครับครั้งที่สองแล้ว ครั้งที่สองแล้ว บุญอย่างเงี้ยหาทำยากและไม่มีใครได้ทำด้วยนี่ เห็นไหม อธิษฐานดีๆเนี่ยเห็นไหมเอาความสกปรกออกไปให้หมดจากชีวิตนี่
ตอนแรกที่ว่าไม่น่าจะสั่งไอ้ตัวนี้ได้ด้วยไงไม่รู้ว่ามันได้หรอ มันน่าจะมีตอนแรกคิดว่ามันมี
น่าจะมีนะ ฐานนี้ใช่ไหม
คิดว่ามันน่าจะมีนะ
อ๋อมันควรจะมีถามเพราะมันกลัวรั่วใช่ไหม
ใช่ไว้ลองเวลา
รั่วเลอะออกมา
ก็เลอะนี่อย่างนี้มันมีแต่อย่างนี้
แต่ว่าในนั้นเขาก็มีฐานอยู่แล้วนะ
คุณเรืองฤทธิ์
ครับ
มีครุฑด้วยนะ
โอ้มีครุฑด้วยครับ
นี่น้องๆกำลัง ลงน้ำยาที่ครุฑอยู่นะครับ นี่มืออาชีพเลยว่าตารุ่นเราไม่ไหวแล้วต้องตาเด็ก
นี่ดูถูกมากเลย
ไม่แต่ว่าจริงๆน้องจะตาดีกว่าเรา
ๆพี่เอสดูนี่ ละเอียดมากงานเล็กๆเนี่ย นี่ งานละเอียดมากที่ต้องปิดทอง
แล้วน้องทำกันตั้งใจมากเลยนะไม่มีอะไร
ใช่
รบกวนได้แม้แต่นิดเดียว เด็กๆเหล่านี้
นี่เขาทำบุญ
ดูสมาธิก่อน คุณดูเห็นไหมไม่มีสะดุ้งไม่มีอะไรเป็นผมนี่อาจจะเลอะไปแล้วนะ
ใช่ไหมเริ่มไหมเนี่ยเริ่มไหม ยี่ตกใจไหม นิดหนึ่งตกใจไหมครับ ไม่ตกใจเลยเขาครับ
เฉยเลยว่ะ
กลับไปเวลากลับบ้านไปปุ๊บไปเจอคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเจอวิลลี่นะแต่ว่ารู้ว่าหนูไม่รู้จักแต่พ่อแม่อ๋อพ่อแม่อยู่ไหนอ่ะ
คุณพ่อคุณแม่มาด้วย นี่อยู่แถวนี้เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
อ๋ออยู่แถวนี้แล้วมาทั้งครอบครัวเลยเหรอเฮ้ยดีมาก
ใช่มาด้วยกันเป็นครอบครัวเลยเนี่ย นั่นแหละ
นี่
พ่อแม่อยู่นั่น
แต่บุญสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อคุณพ่อคุณแม่มาช่วยพากันมากิจกรรม
ใช่
กิจกรรม
ลู
ในวันปีใหม่ไทยครับ
กวางโทรศัพท์และพ่อแม่ได้คุยพ่อแม่ลูกได้คุยกัน
ลูกๆวางโทรศัพท์ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก
ใช่ไหม ส่วนใหญ่
เพราะว่าตอนนี้การสื่อสารด้วยแท็บเล็ตมันเยอะเกินไปละ
ครับ
เยอะเกินไป
แล้วพ่อแม่วันๆลูกไม่ค่อยได้คุยกัน แต่วันนี้เนี่ยนะไม่จับโทรศัพท์มานั่งทำงานเนี่ยภาพเนี้ยหาภาพอย่างเงี้ยหายาก
ภาพอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ เนี่ยแล้วก็ต่างคนต่างนู่นส่วนหนึ่งเด็กๆไปนั่งเขียน
แต่ว่าเกิดขึ้น ทุกวันเสาร์อาทิตย์อะฮะ
ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์
อ๋อส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ก็จะ
ใช่
ก็จะไป
ใครจะมาก็มา
ใช่
ก็เปลี่ยนที่
ก็เวลา
ก็ต่างๆ
เสร็จตรงนี้ก็จะเปลี่ยนวัดไปเรื่อยๆอ่ะ
วัดต่างๆเวลา พี่ว่างพี่ก็ไปเรื่อย
เรามีสี่วัดเป็นหลัก
พี่ก็เริ่มทำบุญเยอะไง
ดูตาดูตา
ใช่ใช่มันตาชั่งมันจะได้เท่ากันไง
ทำไมคุณเป็นภาพคนไม่ดี
โอ้โหนี่มันแบบว่า
ตาชั่งมันจะได้แบบเฮ้ย
หัว ทำไมวะ
ไม่แล้วเมื่อกี้บอกว่าทำบุญต้องช่วยเสียสละทำไมเมื่อก่อนไปไหนไม่เสียสละเด็กเลย
ทำไมวะ
นั่งเหมาอยู่หน้าผับอะ
พูดแล้วเข้าตัวเองนะตากล้องเนี่ยไปมาตลอดใช่ไหม
ตากล้องอยู่ในทุกเหตุการณ์นะ
ก็ไปเจอ
แม่ก็ใช่ย่อยไง
แล้ว บอกเพชรเราย้ายร้านเนี่ยทำไมร้านนี้ไม่หมดหวังแล้วหมดหวังเลย
ก่อน ไอพี่น้องคู่นี้ใช่ย่อย
หมดทุกเมื่อก่อน เขาหล่อมากแล้วเขานั่งหน้าแบบนะ พี่เปียก
ก็มีฟอร์มฮะ
พี่เล็กอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ละคน โอ้โห นะ แต่เราบอกพี่อย่าได้พาอะไรเนี่ยจะจำอย่าได้พาอะไร ไม่รู้ไม่มีใครรู้จักผมมาก อย่าได้พาอะไร
ผมไม่ทันเลยผมไม่เป็นเด็กไม่เที่ยวไงผมเด็กหลังวัด
เด็กดีเด็กดีเด็กดี
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เด็กดี
เรากำลังทำความสะอาดอยู่นะครับนี่เดี๋ยวจะเอาตะเกียงขึ้นไปตั้ง
ไอ้นี่ตั้งไว้ตรงนี้ใช่ป่ะ
ตรงนี้ครับ นี่เลยเนี่ย ตรงนี้ก็ทำความสะอาดเจ้าแม่กวนอิมอยู่นะครับ
เราก็ตั้งหน้าหน่อยก็จะได้เห็นหน้า
ส่วนตรงนี้เราก็ทำการลงน้ำยาไว้แล้วเดี๋ยวจะมาทำการปิดแผ่นชมพูวันอังคารสีชมพูของพี่เปียกสมมาตรครับคือวันอังคาร
รวมๆไปสอง
เราจะกำลังทำความสะอาดเจ้าแม่กวนอิมอยู่นะครับ ฝนก็ตกลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาเหมือนกัน
นั่งดู เป็นโฟร์แมนคอยนั่งดู คนทำ
คุณนายก็เช็ดนู่นไม่ดูเลย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ครับ
ไม่ได้ช่วย
นี่หน้าแบบฝนตก ไม่น่าฝนตก ลงไปทำเองเลย ส่วนงานลงน้ำยาที่ครุฑนะครับ ก็เป็นงานละเอียด ให้ทำไปทีละนิดทีละนิด นะครับภาพแบบนี้หาดูยากครับนอกจากที่เด็กซ่อมพระเท่านั้น <laughs> ปกติเคยช่วยคุณพ่อไหม เคยใช่ไหมแต่บ่อยบ่อยไหม ดีมากดีมากดีมาก วันนี้ได้บุญด้วย ได้บุญล้วนๆบุญล้วนๆนี่ครับนี่ เด็กวันนี้เด็กไม่จับโทรศัพท์ครับนี่มาเข้าวัดโอ้โหสุดยอดจริงๆ